EP 2ไม่นะร้านโมเดลเราต้องแยกจากกันเลย
ถือของรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้วนะคะเสื้อนะคะโอ้โหอีกมาก
นั่นอะไรนะ
โอ้ดู เจอแม่แน่เลย
นั่นไง
อะไร
ลองขับรถ
โอ้ยไม่ต้องมาลองในงานนี่หรอก แปลกที่ไหนเลย
MG ของเราติดตั้งให้ฟรีถึงที่บ้านถ้าใครสนใจแล้ว
สามารถใส่ถ่านธรรมดาได้ด้วย
เราอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะเราก็มีนำโชคต้องบอกเลยนะคะว่าปิงปองของเรามีของรางวัลทุกใบ มีของรางวัลรอบนี้เราขอ เข้ามา
มันก็เจ็บจริงๆนะแทงเนี่ย
ไม่นี่เรายังไม่ได้ดูเต็มๆเลยอ่ะ
แบบไหนกันบ้างคุณจะได้ทราบเป็นคนแรกเลยนะคะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยรวมไปถึงใครที่อยากจะได้รถใหม่อยากจะออก
เห็นแล้วมันอยากได้ทุกอันเลยอ่ะ บ๊ายบาย
ใช่เลยค่ะรถนี้มากับเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้า100%
ของกินไม่ได้มาซื้อกินแล้วครับ เป็นงานดูของเล่น
พร้อมค่ะจะได้มีความปลอดภัยรอบคัน360 องศา safety shield เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะคะ สนใจอยากจะครอบครองกับ The Revolution Concept Design นะคะลงตัวกับขุมพลัง 1.0 ลิตรเทอร์โบเครื่องยนต์สมรรถนะทรงพลังค่ะ ให้อัตราเร่งแรงและเร้าใจตอบโจทย์ทุกการ100แรงม้าแรงบิดสูงสุด150สำหรับท่านไหนที่สนใจดีไซน์ เทอร์โบค่ะเข้าในงานนี้เราจะมีส่วนลด100,000 บาทต่อนะคะสำหรับรถครอบครัวนิสสันชาร่า
เฮ้ยมัน หนูเจอเนี่ยหนูขอดูก่อนได้ไหม
เลขตัวต่อไปครับเลขเลยครับหมายเลข22 22
มิสเตอร์วีด
22ค่ะหมายเลข22ปีโก การเรียนพี่ ปีโกเรียนครับดู ถามดูเฉย เลขตัวต่อไปครับเลขนี้ของรางวัลครับหมายเลข4 หมายเลข 4เลข 4แล้วครับเบ
กระต่าย อยากให้ อ่ะ
โร4 28นะครับ16 เดี๋ยว4 28 14 เบอร์10ถูกต้องครับ
แม่ กระต่ายให้ขวดละ 20 บาทเองให้หลอดเยอะมาก
4 28 14 เบอร์10 ถูกต้องจ้ะ2เชิญนั่งนะครับพี่แจกรางวัลใหญ่ครับ4ใบ50
นั่นน่ะแม่ดูสิ
บาท100 บาท12ใบครับนั่งได้เลยนะ คนไหนลุกไปขอบคุณมากครับ ครับเรียกเลยข้างบนได้ข้างล่างได้ครับ
ไอ้ตัวสีขาว
ไปแล้วเหรอครับพี่
ตัวนู้นบ้างดีกว่า
โอเคครับ เว้นไปตรงตุ๊กตาให้หน่อยครับ ใครเล่นนั่งเลยครับ4ใบ50 บาทนะครับ100 บาท12ใบ รางวัลใหญ่ครับ นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยนะครับรอบนี้ของรางวัลยังแจกตัวใหญ่อยู่นะครับ4ใบ50ใครซื้อ100 บาทให้เลย12ใบนะครับวันนี้แถมให้
กลับมาให้ฝั่งนี้บ้าง ดูด้านหลัง
นั่งเลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ4ใบ50 บาทซื้อ100 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับ12ใบนะครับวันนี้แถมให้
ตรงนู้นบ้าง หน่อย
พร้อมนะ มีเพิ่มมีเติมไหมครับรอบนี้ตรงไหนพนักงานจะเก็บสตางค์ยกมือนะครับ ไม่มีเพิ่มไม่มีเติมขออนุญาตเริ่มครับล้วงเลยนะครับนะพร้อมนะจ๊ะ พร้อมครับหมายเลขแรกเลขที่ออกครับหมายเลข21 21หมายเลข21นะครับหมายเลข21นะมีระวังนะครับ หมายเลขตัวต่อไปนะครับรวมขึ้นมาครับหลักเดียวตัวเดียวหมายเลข5เบอร์5หมายเลข5นะ หมายเลข1นะครับ หมายเลข1หมายเลข1เลขตัวต่อไปจัดรวมขึ้นมาครับผลักขึ้นมาได้หมายเลขจับตกขึ้นมาได้หมายเลข27โอ้27หมายเลข27หมายเลข27 27ครับโอ้โหแก๊งนี้ชอบหมอนข้างกันเลย
เล่นเป็นไหม
อะไรเหรอครับ
โอ้ เลขตัวต่อไปครับ2หลัก2ตัวครับอายุสาวลำวงครับหมายเลข10บิงโกคนเดียวได้ตัวใหญ่คนเดียวทั้งร้านเลยนะครับดีใจด้วยนะ
เนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเลขอะไรออกกันไหมลูก
รอบนี้จบรอบแล้วจ่านะครับนะ
เราก็ใส่
คนไหนลุกไปนะครับขอบคุณมากนะครับนะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับรอบนี้ตัวใหญ่เหมือนเดิม 4ใบ50 100บาท
ถ้ามันได้อย่างนี้ เราก็จะชนะได้รางวัล เข้าใจไหมถ้ามันออกอย่างนี้ก็ได้
100 บาทนะครับเอาไปเลย12ใบนะครับไปแล้วล่ะน้อง
อย่างนี้เราก็ได้
รอบนี้ยังเป็นรอบรางวัลใหญ่นะครับ
อ่ะตานี้เรายังไม่ลงเงินนะเราจะแค่ลอง
เข้ามานั่งได้เลย
เป็นอย่างนี้ ได้ไหม
Yes
ได้เราได้บิงโกเห็นไหม
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นไอ้อย่างเงี้ยแบบจู่ๆมันก็อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแบบนั้น1 2 3 4 5 6งั้นอย่างนั้นถึงจะได้เข้าใจไหม
เชิญนั่งครับเดี๋ยวเริ่มแล้วนะมารับตรงนี้หน่อยมาใหม่
เป็นอย่างเงี้ย
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้ตั้งนานแล้ว
แจ้งบัตรให้เรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับ
เข้าใจไหม
แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
พี่ขอโทษนะครับ ครับ เข้าใจยัง
ครับ
จะลองเล่นเลยไหม
พร้อมนะครับ
เอาเดี๋ยวเรารอกันหนึ่งตา
เรียบร้อยนะ
เราเล่นตาหน้า
เก็บตังค์หน่อย
โอเคไหมเราเล่นตาหน้า
พร้อมครับหมายเลขแรกเลขที่ออกครับ หมายเลข8ครับเลขแรกออกแล้วนะเบอร์8นะครับหมายเลข8 เลขแรก
หมายเลข8 มีไหม 8 มีเหรอ หมายเลข8โอเค
หมายเลข8
8มาเข้าใจยัง
เลข8ครับมีระวางเลข8นะ
แล้วเวลาชนะแล้วดูต้องลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าบิงโกโก้อย่างนี้นะเราบอกว่า go go เขาจะได้รู้
เลขตัวต่อไปนะครับล้วงขึ้นมาครับได้หมายเลขต่ายเขา ยื่นตังค์ให้ หมายเลข24
ต้องยืนขึ้นแล้วบอก go go ถ้าเราบอก
24
go ช้าคนอื่นเขาบอกก่อนเราจะไม่ได้24
อ๋อ 24
24มีไหม
24มีระวางครับเบอร์8แล้วก็เบอร์24
ไม่มี
หมายเลขตัวต่อไปจากล้วงขึ้นมาครับได้หมายเลข เลขที่ออกครับหมายเลข3ครับหมายเลข3เบอร์3หมายเลข3
3
ของมันเป็น1 2 3 4 5ของมันเป็น1
หมายเลข3มีระวางนะครับ
5 6 7 8 9
เบอร์3นะ หมายเลขตัวต่อไปนะครับ2หลัก2ตัวครับหมายเลข13 13
ไม่มี
13เบอร์ 13
Bluetooth disconnected.
เบอร์13นะครับ เลขตัวต่อไป2หลัก2ตัวหมายเลข12ครับ
12
12
อุ้ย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 
หมายเลข 12
9 ไอ้คิวก็มี4เหมือนกัน
หมายเลข12นะครับวางทันกันไหมวางไม่ทันดู scoreboard นะครับออกมาแล้ว5เลขกันนะครับ
เป็นเลข20
เลขตัวต่อไปครับหมายเลข20
20มีไหม
หมายเลข20
อ่ะจับ
หมายเลข20ครับเบอร์20นะ
หมายเลข
เลขตัวต่อไปนะครับสูงอะไรวะนะ บิงเหรอ แล้วก็บิง
เขาชนะแล้ว
กระโด
เห็นไหม
ดีนะยังไม่ประกาศถ้าประกาศมาได้ยุ่งเลยนะเดี๋ยวดูก่อนว่าถูกหรือเปล่านะครับ
มีคนชนะแล้ว เขาอาจจะโชคดีมาก
แน่ไหนครับ
แบบว่าเขาเรียงเงี้ย
แนวตั้งแถวที่ 2 นะ
1 2 3 4เอ้ยอย่างนี้เลยเนี่ยตาหน้าเราจะเล่นแล้วนะ
หมายเลข 3อ่ะ เดี๋ยวนะ เบอร์ 3หรือเบอร์2อะไรนะ
ป๊าป้าจะให้หนูคนละ2แผงนะ
2ยังไม่มีนะ
เข้าใจไหมคนละ2อัน
แป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งลุกนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะอย่าเพิ่งเทกระดานด้วยนะครับ
ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะเข้าใจไหมเราลองเล่นนะสนุกสนุก
3 20 24เบอร์8โอเคถูกต้องนะครับนะดีใจด้วยนะครับคนเดียวเลยตัวใหญ่ทั้งร้านเลยนะจ๊ะ
เลือกใบเอง เลือกใบเอง
รอบนี้จบรอบแล้วจ้ะรอบใหม่ไปกันต่อครับรางวัลใหญ่เหมือนเดิมนะเขาบิงได้แล้วก็บิงได้นะครับบิงโกใช้โชคใช้ดวงนะครับนะ รอบนี้ของรางวัลตัวใหญ่เหมือนเดิมจ้ะ4ใบ50 บาท100 บาท นะครับ12ใบนะครับเชิญนั่งได้เลยนะ
คิว2อันลูก
ไปของผมครับ
คิว 2อัน
แกต้องพาฉันชนะให้ได้
สุขุน2อันสุขุน2อัน
เริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน
ก็ถ้าเกิดเลขตัวนั้นหนูก็ใส่ให้2อันเลย เอา
แม่จ๋ามันดูไม่พร้อมเพรียง
เชิญนั่งเลยครับพี่แจกตัวใหญ่นะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับ
โอเคนะครับ ไม่
โก้
เชิญนั่งนะครับยังทันยังคอย เข้ามานั่งได้เลยครับเข้ามานั่งได้เลยนะ
ถ่ายเดี๋ยวดูไม่เห็น
10 บาท100 บาท12ใบ มีเพิ่มมีเติมไหมครับรอบนี้เข้ามานั่งได้เลยนะครับยังทันยังคอยอยู่นะแจกรางวัลใหญ่นะครับตุ๊กตาเลือกได้ทั้งร้านนะครับ
เลือกได้ไดโนเสาร์
เลือกตัวไหนก็ได้ลูกเอาตัวไหนก็ได้ถ้าเดี๋ยวหนูชนะหนูเลือกเอาเลยเขาเอาตัวนั้นให้หนูเลย
ไม่
ฉลาม
หนูอยากได้ไดโนเสาร์
เจ้าฉลาม
เอาไดโนเสาร์
ฉลาม
เอาไดโนเสาร์ถ้าของเราชนะเราก็จะเลือก
เราจะต้องเอากลับบ้านให้ได้1ตัวโอเคไหม
รับทราบครับ
ได้
ไหนอะฉลามของอีคิวอะ ไหนฉลาม
มาพร้อมครับหมายเลขแรกครับเลขที่ออกครับล้วงขึ้นมาเลยจ้ะ เลขแรกหมายเลข2ครับ
หมายเลข 2
สองเร็วหาเร็วสอง
2หมายเลข2มีไหม ไม่มีเลย
เลขแรกครับหมายเลข2นะ
หนูมี
หมายเลขแรกหมายเลข2นะครับ เบอร์2นะเลข2นะครับ วางเลยครับพี่เลข2นะ เลข2นะครับ เลข2นะ เลขตัวต่อไปครับหมายเลข21
21
21 21แล้วก็หมายเลข2นะครับ21แล้วก็หมายเลข2นะเลขตัวต่อไป2หลัก2ตัวอายุคนล้วง18
18 18อุ้ยอุ้ย18
18 18หมายเลข18ครับ
12กับ27
หมายเลขตัวต่อไปครับสูงสุดใน scoreboard ครับหมายเลข30
30
หมายเลข30
นี่จุกุล
หมายเลข30
พี่บอกไม่เข้ามาเลย
หมายเลข30นะครับเบอร์ 30 นะหมายเลข30นะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลขตัวต่อไปจะหลักเดียวตัวเดียวครับเลขนี้ก่อนนอนนะครับ
เลข 4
หมายเลข4
4นี่อีกอันหนึ่งลูก
หมายเลข4ถ้าเป็นเด็กต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะจ๊ะ เลขตัวต่อไปหลักเดียวตัวเดียวครับเลขนี้หมายเลข6 ครับ
หมายเลข 6
หมายเลข6ครับ หมายเลข6แล้วก็พิง ตร
เอามีคนชนะแล้ว
พนักงานตรวจหน่อยครับ เดี๋ยวตรวจสอบให้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเทกระดานนะ
อากีกระดาษ
แนวไหนครับ
ไม่ได้แล้วเขาได้ไปแล้ว
สี่มุมในนะเบอร์4เบอร์6นะครับ21 30นะครับถูกต้องครับพี่ถูกต้องนะสี่มุมในนะ
นะ
มีคนเดียวด้วยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วไม่เล่นละ
คนเดียวไร้คู่แข่งแบบนี้ตัวใหญ่ทั้งร้าน
อีกตาหนึงไหมอีกตาหนึงไหมเล่นครบทุกคนเลยอีกตาหนึ่ง12 ใบ
รอบนี้จบแล้วรู้จักใครอยากเล่นบิงโกเกมเชิญนั่งได้เลยนะครับแจกรางวัลใหญ่ทั้งร้านนะครับนะ
อีกตาหนึ่งทุกคนเลย
ครับ
น้องแพร
นะตรงไหน
ไปเลือกมา 3 ใบ
เล่นแล้วไม่บิงโกนะครับย้ายที่ย้ายทางนะครับเผื่อนั่งทับลายพญานาคอยู่
ให้พี่โบ 3 ใบ ก็ใส่เฉยๆมันมี12ใบ
เชิญนั่งได้เลยจ้ะรางวัลใหญ่ทั้งร้านนะครับ
โอ้ยไม่ต้องเอา12
4ใบ50 บาทซื้อ100 บาท12ใบนะครับวันนี้นะแถมให้นะจ๊ะ
โอกาสได้เยอะกว่าทีเดียว
นะยังมีพื้นที่ว่างเยอะเลยนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะใช้โชคใช้ดวงไม่มีการล็อกเลขไม่มีการล็อกผลนะครับนะสมาชิกได้ล้วงเองทุกลูกนะครับนะ
ตาเดียวแล้วก็เลิกเลย
สมาชิกมีโอกาสได้ล้วงคนละลูกอยู่แล้วนะครับนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะ4ใบ50 บาทนะครับบิงโกเกมแจกตัวใหญ่นะครับ
เล่นเอาสนุกแล้วลูกก็จะไปอยู่แล้ว
มันดูไม่หมดหรอกดูยังไงอะ
เอ้า
ก็เอา 50
ก็บอกได้ไงให้คนละ2 2 2 2ที่เหลือเขาดูเอง50โอกาสได้น้อยดูคนในร้านมีแค่นิดเดียวเองเห็นไหม คนในร้านมีนิดเดียวเองเนี่ย ถ้าเรามี12ใบใช่ไหมคนละมี1 2 3 8 9 10 11 2 3 4 20คนในร้านมี20คน ไม่เล่นละ
เอา อะไรนะให้ตัวเองเขาบอกเออก็แล้วแต่ แล้วทำไมชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็เองแบบน่าหงุดหงิดอ่ะ
ก็บอกว่าเออก็แล้วแต่
นั่งได้เลยนะครับนั่งได้เลยนะ
ไม่ได้หน้าหงุดหงิดหน้าเฉยๆ
รอบนี้ยังทันยังคอยนะครับใครอยากเล่นบิงโกนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะ เลขที่ออกครับล้วงขึ้นมาครับได้หมายเลข หมายเลข10หมายเลข10
ไม่มี
หมายเลข10
ได้สอง
เบอร์10ครับมีแล้วใส่มีแล้ววางนะครับเบอร์10นะ หมายเลขตัวต่อไปนะครับล้วงขึ้นมาครับได้หมายเลข27 27หมายเลข27เบอร์27มีระหว่าง27นะครับ27นะ เลขตัวต่อไปจะหลักเดียวตัวเดียวครับเลขนี้หมายเลข1ครับ
โอ้ได้หนูได้แล้ว
หมายเลข1หมายเลข1
แล้วก็มีสองก็มีตรงนี้ด้วย
หมายเลข1
ต่อไป29และต่อไปก็6
เบอร์1ครับเลขตัวต่อไปนะครับ2หลัก2ตัวครับหมายเลข20 20หมายเลข20หมายเลข20ฮะ
ไม่มี
หมายเลข20ครับ
อยากจับ
หมายเลขตัวต่อไปนะครับรวมขึ้นมาครับได้หมายเลข
5
หมายเลข5ครับ
ไม่มี
หมายเลข5
หาโชกุนอะ
หมายเลข5ครับ
อะไรของหนูเนี่ย
เบอร์5หมายเลข5นะครับ
26ลูก26นี่ไง
เลขตัวต่อไปครับหมายเลข26 26
ไม่มีคนโกอีก
26นะครับหมายเลข26จ้ะ
30ของเรา30
หมายเลขตัวต่อไปนะครับรวมขึ้นมาครับได้หมายเลข3จ้ะ
3
หมายเลข3
3
หมายเลข3
3ป๊าป๊า3
หมายเลข3นะ เลขตัวต่อไปหลักเดียวตัวเดียวครับใครรอใครคอยเลขนี้หมายเลขหลักเดียวตัวเดียวครับลูกเลข8
8
เลข8แล้วก็มี กระโดดอย่าเพิ่งเทกระดานนะครับเดี๋ยวตรวจสอบไปพร้อมกันนะครับว่าถูกหรือเปล่านะ แนวไหนครับ แนวนอนนะครับแต่ที่1เบอร์3เบอร์8เบอร์5เบอร์20นะครับ3 8 5 20ถูกต้องครับพี่นะถูกต้องนะครับ นะปีคนเดียวนะครับไร้คู่แข่งนะครับตัวใหญ่ทั้งร้านเลยนะครับ
ไปซื้อของเล่นตรง
รอบนี้จบรอบแล้วจ้ะรอบใหม่ไปกันต่อครับ4ใบ50 บาทนะครับนะ100 บาท12ใบนะครับนะ บิงโกเกมนะครับใช้โชคใช้ดวงนะครับนะ
ดีกว่า
โชคดีดวงดีได้ของรางวัลใหญ่ๆกันไปเลยนะครับใครอยากเล่นเชิญนั่งนะครับ ยังทันและยังคอยนะพี่รอบนี้เข้ามานั่งได้เลยครับ
อย่าวางกับพื้นนะจะเปื้อนกับถุง
แข่งขันกันด้วยความตายใครดีใครอยู่ใคร